สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผม วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล หรือที่เรียกว่า Maritime Patrol Aircraft เครื่องบินประเภทนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินธรรมดา แต่เป็นผู้พิทักษ์เงียบแห่งท้องทะเล ที่ทำหน้าที่ตรวจการป้องกันชายฝั่งค้นหาดำน้ำเรือรบติดตามเส้นทางเดินเรือและช่วยเหลือภารกิจค้นหาและกู้ภัยที่สำคัญ เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลได้รับการออกแบบมาให้สามารถบินได้นานหลายชั่วโมง บางลำสามารถบินได้ทั้งวันโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เครื่องบินรุ่นเด่นๆ เช่น Boeing พี แปด Poseidon Airbus ซี สองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม พี เอ หรือ Kawasaki พี หนึ่ง ของญี่ปุ่นต่างเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีล้ำยุคที่ผสานพลังของเครื่องบินลำเลียงกับระบบตรวจจับระดับเรือรบเข้าด้วยกัน ภายในติดตั้งเรดาร์ความละเอียดสูง เซ็นเซอร์อินฟราเรด เครื่องตรวจจับสนามแม่เหล็ก และระบบข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจพบได้ตั้งแต่เรือประมงขนาดเล็กไปจนถึงเรือดำน้ำที่ซ่อนอยู่ลึกใต้ทะเล หนึ่งในภารกิจสำคัญที่สุดคือ การต่อต้านเรือดำน้ำ เอ เอส ดับเบิลยู เครื่องบินจะปล่อยอุปกรณ์เล็กๆที่เรียกว่าโซโนบอยลงในน้ำเพื่อฟังเสียงใต้น้ำและส่งสัญญาณกลับมายังเครื่องบิน นักวิเคราะห์บนเครื่องจะคำนวณหาตำแหน่งของเรือดำน้ำ และหากเป็นภัยคุกคามเครื่องบินสามารถปล่อยตอร์ปิโดเพื่อตอบโต้ได้ทันที นอกจากนั้นเครื่องบินยังทำหน้าที่สอดแนมทางทะเล ติดตามเส้นทางขนส่งสินค้าทางเรือ ตรวจจับการลักลอบขนสินค้าหรือการประมงผิดกฎหมายอีกทั้งยังช่วยภารกิจค้นหาและกู้ภัย โดยสามารถค้นหาพื้นที่กว้างได้เร็วกว่าการใช้เรือหลายเท่า ด้านสมรรถนะเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลสามารถบินได้ต่อเนื่องกว่า สิบ ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เช่น ที แปด Poseidon มีพิสัยบินกว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วได้ถึง แปดร้อยสิบห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ทรงพลังและประหยัดเชื้อเพลิง เครื่องบินเหล่านี้ส่วนใหญ่พัฒนาโดยใช้โครงสร้างของเครื่องบินโดยสาร เช่น ที แปด ที่ดัดแปลงจาก Boeing เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดถึงแปดร้อย แต่เสริมโครงสร้างให้แข็งแรงพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ทางทหารครบครัน ส่วนเครื่องขนาดเล็กอย่าง ซี สองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม พี เอ หรือ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี เอ ก็เป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด ระบบภายในของเครื่องบินรุ่นใหม่มี การรวมข้อมูลอัจฉริยะ Sensor Fusion ที่รวมสัญญาณจากเรดาร์กล้องและดาวเทียมเข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์ ทำให้ลูกเรือสามารถเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ทันที ลูกเรือประกอบด้วยนักบินเจ้าหน้าที่เรดาร์นักวิเคราะห์เสียงและผู้ประสานภารกิจซึ่งต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเหมือนห้องควบคุมขนาดย่อมบนท้องฟ้า อาวุธที่ติดตั้งได้มีตั้งแต่ตอร์ปิโด ลูกระเบิดลึกไปจนถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือเช่นฮาพูนรวมถึงระบบป้องกันตัวจากขีปนาวุธของศัตรู เครื่องบินเหล่านี้เป็นกำลังคูณของกองทัพเรือเพราะสามารถลาดตระเวนพื้นที่กว้างหลายพันตารางกิโลเมตรในภารกิจเดียว ทั้งยังตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามได้ก่อนที่มันจะเข้ามาใกล้น่านน้ำของประเทศ ที แปด โพไซดอนถือเป็นรุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบัน ใช้งานโดยสหรัฐอเมริกาอินเดียและอังกฤษขณะที่คาวาซากิ พี หนึ่ง ของญี่ปุ่นก็โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ สี่ ตัวและระบบรบอัจฉริยะส่วน Airbus ซี สองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม พี เอ จากยุโรปมีจุดเด่นที่ความยืดหยุ่น ใช้งานได้แม้ในสนามบินขนาดเล็ก อนาคตเราอาจได้เห็นเครื่องบินลาดตระเวนไร้นักบินที่บินได้ยาวนานยิ่งขึ้น แต่เครื่องบินที่มีมนุษย์ควบคุมก็ยังคงสำคัญเพราะความยืดหยุ่นและการตัดสินใจที่แม่นยำ สรุปแล้วเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลคือการผสมผสานระหว่าง พลังความอดทนและข่าวกรอง